ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับ เดือนสิงหาคม 2563 ก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษได้จัดกิจกรรมวิ่งมาราธอน ลงสู่กระบากระไบนะครับ ที่ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษอันนี้ก็เป็นทางเป็นจุดสตาร์ท เอ่อนี่ก็เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมเหรียญรางวัล เพื่อที่จะรอรับนักกีฬาที่ผ่าน การทดสอบสมรรถภาพนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น <coughs> ไบค์มาแชร์อ่าเตรียมพร้อมที่จะประกบนักกีฬานักวิ่ง <laughs> นี่มาจากไหนครับเนี่ย
จากขุนหาญ
โอ้โหคุณนัน <laughs> อ้าวคนกันเองไงไม่ค่อยเห็นปั่นทุกวันปั่นอยู่บ่ทุกวัน
ฮะ เอ่อปั่นบ้างไม่ปั่นบ้าง
ปั่นว่าง แล้ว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 ผู้เบาน่ะ
เหมือนกัน
เออไม่ค่อยเจอกันเลย
เปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเส้นทาง
อ๋อเปลี่ยนเส้นทางไปไปเนินห้วยจันทร์ตลอดนะ
ใช่
ขึ้นลงขึ้นลงครับสวัสดีครับเอ่อวันนี้มาเป็นมานักวิ่งหรือนักมาแชร์
มานักพยาบาล
โอ้นักพยาบาล
ระหว่างวิ่ง
ก็แต่วิ่งเออสุดยอดครับ
ลงไปอยู่ทาง
เขาวิ่งวิ่งยาวสุดนี่ เห็นว่าสิบแปดกิโลหรืออะไร
สิบแปดกิโลค่ะ
วิ่งไปถึงฐานพระแล้วก็วิ่งกลับมา ถึงสิบแปดอยู่อะ
สิบแปดกิโลค่ะ ใครยายสิบแปดกิโล เขาบอกว่าสิบแปดกิโลต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่ามีน้ำ
เออเออเออ
ใครวิ่งสิบแปดอึ้งเหรอ
น้ำผ่านมบ
ไปกลับ
วิ่งกี่โล
เก้า
ไปฐานพระแล้วก็กลับ เออ
เขาบอกว่าสิบแปดโลน่ะน้ำไม่น้ำต้องผ่านน้ำเนี่ย
อ๋อจะให้วกไป
อันนี้ปั่นไปทางไหนเนี่ยปั่นไปทางไหน
น่าจะเข้าป่าด้วยหรือมั้ย
ปั่นนำนักวิ่งไงสิบแปดกิโลอย่างนี้ก็แบ่งกันแบ่ง
เออ อ่าเป็นยังไง มามาไบค์มาแชร์ฮะ
ปล่อยที่มาเวฟ
ครับ
ปล่อย
เออ
มานอน
เมื่อคืน
ทุ่งกระบายกระบายครับเมื่อคืนนี้ครับ แล้วปั่นขึ้นมาครับ
ครับ
สบายครับ
อ๋อ
เหนื่อยครับ
อ๋อ สบายแล้วก็เหนื่อยอ๋อเหนื่อย
โอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีครับ FC ครับ
ครับผม อ่าเป็นยังไง
ขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยเมื่อกี้
เอาขึ้นมาก่อนเพื่อนมาจากบักดองเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่มานอนนี่เมื่อวาน
โอ้โอ้นอนนอน
โดนฝนเลยบ่ายสองฝนมา
คิดว่าแต่ขึ้นมาจากบักดอง
ถ้าไม่เอาอาชีนมานี่สงสัยฝนจะตกเลย
ฝนตก
ครับตามพยากรณ์อากาศก็ดูดีนะครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นคงไม่ตกหรอกครับ
เออตามพยากรณ์อากาศ โอ้วันนี้วันนี้น่าวันนี้น่าจะโล่งอยู่
สิบเอ็ด สิบเอ็ดเปอร์เซ็น
วันนี้น่าจะโล่ง
ไม่ถ้าตกต้องช่วงบ่ายๆเสร็จงานอ่ะถึงตก
เออเออใช่ใช่ใช่
ดีอยู่วันนี้
อ้าวเป็นยังไงลุงเท้า
ครับ
เออนอนหลับฝันดีไหมเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ได้ฝันเลย
ฮะ
ร้องเพลงตื่นแต่
ร้องเพลง
ก่อนเพื่อนเลยโอ้ย
แสดงว่าได้ได้นอนอยู่ใช่ไหม
ได้นอน
เออ
นอนอยู่ได้นอนนี่
ฝนฝนไม่ตกเหมือนคราวที่
เสียงรถไฟเยอะเหลือเกิน เสียงรถไฟกันทรมนะ
เออ
เสียงรถไฟบันคอ
อ่า
วักวัก
อ่าแล้วแล้ว
คนเลื่อยไม้ คนเลื่อยไม้
ฮะอ่าแล้วแล้วแล้วบรรจงศักดิ์พวกอาจารย์ดำพวกอะไรทำไม
อ่าจากปานายกับพระจันทร์ดำไปจอดจักรยานครับ อยู่แถวแถวๆอ่าช่องพระประไลนะครับ
อ่า เออเออนี่ นี่ก็เป็นนักกีฬานักวิ่งนะครับอ่าขอโทษนะครับ สัมภาษณ์นักวิ่งหน่อยเอ่อจากไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ กันทะลักครับผม
อ๋อ
ผามออีแดง
เออจะวิ่งสิบแปดโลใช่ไหมวันเนี้ย
สิบแปดโลครับผม
เออไปกลับ
ครับผม
เออแล้วถ้าถ้าที่ผ่านมานี่ยี่สิบเอ็ดโลนี่สบายสบาย
สบายครับสบาย
เออ
สิบโลนั้นน้องนั้นเดิน
ว่าอันนี้อายุอายุเท่าไหร่แล้วครับขอโทษ
ห้าสิบแปดแล้วครับ
โอ้ห้าสิบแปดสุดยอดครับไปดูธรรมัดทแมงนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เออ
สำหรับคำชม
เออสามศูนย์ห้าเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดอายุก่อน
อ่า เท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วหกสิบสามอ๋อหกสิบแปดโลนี่สบายสบาย
ชิวๆครับชิว
เชียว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 
อันตัวสแกนมีปัญหาเนี่ยมันแล่นได้บ่บ่ต้องสแกนๆที่ลูกปีลูกมีไว้บุญชุ่มเตินลูกกล้องคือจะ
เออ
เอาบ่ต้อง เจ้าที่
อ่านี่ก็เป็น
มาจะก็ว่าจูอะไรได้ข้ามต้นซับข้าม
สำหรับ
ว่าจริงว่าจู ยังได้บุญชุ่มเลยส้มเพลงว่าก็ส้มเพลง
อ่ามาจากไหนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่แดงครับ
อ๋อมาเป็นเป็นนักวิ่งขึ้นผามอยแดงทุกปี
ไม่แดง ครับ อ่า
ประจำ
อ่าเริ่มตั้งแต่ปีหกศูนย์ครับ
อ๋อทำเวลาได้เท่าไหร่เอ่อกี่กี่โลนะผามอเนี่ย
ท้ายมอยแดงบ่
เออยี่สิบเอ็ดโล
ยี่สิบเอ็ดโลก็เวลาก็หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาที
อ๋อแต่อันนี้นี่สิบแปดโลนี่ทางทั้งลูกลังทั้งขี้ตม
อันนี้คาดการณ์ไม่ได้ครับคาดการณ์ไม่ได้แล้วตอนนี้
ทั้งน้ำ อันนี้อันนี้จะเอากี่นาที
เพราะคาดการณ์ไม่ไม่ได้ อย่างน้อยก็ไม่อยู่
สิบแปดโลนี่เอาชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้ครับชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> ไม่รู้ว่าถนนนี่เขาถางสะอาดสะอ้านหรือเปล่าข้างทางนะนะ
สภาพทางแล้วดูแล้วไม่ได้แล้ว
เออ ถางแล้วใช่ไหมอ๋อมามาสำรวจแล้วใช่ไหม
สำรวจแล้ว
อ๋อคิดว่าเป็นป่าอยู่เหมือนเดิม
ปั่นจักรยานสำรวจแล้ว
อ๋อ
สองทาง
อ๋อ ปกติก็ล่าถ้วยรางวัลอยู่ตลอดใช่ไหม
ก็หา
เขาแบ่งเขาแบ่งอายุไหม
แบ่งอายุครับ
อ๋อแบ่งอายุเราเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ป่ะอายุยี่ห้าครับนี่ยี่ห้า
โอ้
ยี่ห้า
สามสิบเอ็ด
โอ้สามเอ็ดบ่นี่นี่อายุบอกเลขหน้านี่ยี่
สายเทรลทั้งหลายนะคะในกิจกรรมทุ่งกระบาลกระไบ
จริงหรือเปล่าเลขหน้าไม่ใช่เหรอ
สามสิบเอ็ด
เออ
2020 นะคะ ในวันนี้นะคะวันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2563 นะคะ
สามสิบปี
วันนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้เปิดตัวกิจกรรม
นายสามสิบ สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์แล้วทางโน้นเออเออครับอ่านี่ก็จะไปที่ไบค์มาแชร์อ่านี่เป็นจุดสตาร์ทนะครับ
นะคะปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้จัดกิจกรรม
อ่าสวัสดีครับ จะ
อ่าใน
ไบค์มาแชร์หรือวิ่ง
เพื่อ ส่งเสริมการท่องเที่ยวตามเส้นทางธรรมชาติจังหวัดศรีสะเกษนะคะอ่าเนื่องจากว่าอ่าเราก็มีสถานที่สวยๆนะคะ
อ๋อไบค์มาแชร์โอเค
ทุ่งกระบาลกระไบที่อยากจะให้พี่น้องไม่ว่าจะเป็นในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าอ่าต่างจังหวัดนะคะได้มาชื่นชม เช่นเดียวกับพวกเราชาวอำเภอขุนหาญนะคะ ก็ขอต้อนรับสายวิ่งเทรล ทั้งหลายทุกท่านเลย วันนี้อากาศค่อนข้างดีมาก
อ่านี่รวมตัวไบค์มาแชร์
ๆนะคะ อ่า
มืดมืด
อากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีสายฝนนะคะ ก็คือทำให้นักวิ่งวันนี้น่าจะสนุกทีเดียวในการ
อ่าครับครับผมสวัสดีครับ
วิ่ง
ไบไบค์มาแชร์มืดมืด
ที่ทุ่งกระบาลกระไบของเราในวันนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับนักวิ่งทุกคนที่มาถึงบริเวณที่
วิดีโอมา โอ้ครับผม
18กิโลนะคะ ที่มาถึงแล้วนะคะอ่ากิจกรรมของเราจริงๆจะเริ่มในเวลา
อ่าสวัสดีครับ อ่า เออ ผู้อยู่เบื้องหน้าอ้าวเป็นยังไง
ตีห้าสามสิบ
นอนหลับฝันดีเมื่อคืน
ห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นักวิ่งทุกคนจะต้องมาประจำจุดที่นี่
ยันดำครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เวลาเพิ่งจะ
ว่า
ห้านาฬิกาเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ทหารว่าซั่น
ว่า
นักวิ่งที่มาถึงแล้วมีเวลาในการที่จะ
โอเคครับยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตครับทุกท่านครับ
ขึ้นไปที่
อ่า
ฟังฟัง
กองบริการเพื่อที่จะขอรับบริการ
นะครับเดี๋ยวเราจะ
น้ำดื่มฟรีนะคะได้
แบ่งหน้าที่กัน นะครับว่าสำหรับหน้าที่ bike marshal เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
ได้ทุกเที่ยวเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่ท่านมา
ในการดูแลนักวิ่งครั้งนี้ครับ
วิ่งเข้าเส้นชัยเสร็จแล้วท่านก็ยังสามารถเอาคูปองไปรับ
ก่อนอื่นเลยครับสิ่งที่ ผมอยากได้ก็คือ
อาหารว่าง
คนนำขบวน
พร้อมกับเรามีข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ด้วยสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ามาก็ให้รองท้องไปก่อนนะคะ
นะครับคนนำขบวนของแต่ละ wave อ่าไม่ใช่ครับคนนำขบวนของแต่ละระยะ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีคูปองให้ทุกท่านเนี่ยคะได้เอาไปแลก
นะครับเพราะว่าคนเราน้อยเราคงนำได้ทุก wave ไม่ได้ นะครับ เราจะนำทั้งหมด 3 ระยะก็คือ
อาหารของกินที่ตามร้านต่างๆในอำเภอขุนหาญ
18 นะครับ 9 แล้วก็
ทราบว่ามีหลายอำเภอด้วยซ้ำด้วยนะคะที่เข้าร่วมรายการนะคะ
6 นะครับ นอกจากนำแล้ว
หลังจากที่ท่านวิ่งเสร็จแล้วนะคะอยู่บน
ขอปิดขบวนครับ ขอปิดขบวนกิโลเมตรที่
ข้างบนกองบริการก็มีหลายร้าน
18 นะครับ แล้วก็
ให้ร่วมเอาคูปองมาแลกนะคะที่ท่านได้มีคู
9 ซึ่ง ปิดขบวนเนี่ยเราจะออกตาม
อ่านะคะ
wave สุดท้าย
ก็ ข้างบนตอนนี้นะคะมีบริการนะคะในเรื่องของจุดรับฝากของสำหรับใครที่เดินทางมาไกล
นะครับ wave สุดท้ายของแต่ละระยะ สำหรับหน้าที่สำคัญของคนนำขบวนคือ
ก็จะมีสัมภาระนะคะเป็นห่วงสัมภาระเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในเรื่องของสัมภาระให้กับทุกท่านนะคะสามารถเอาสัมภาระไป
ต้องอย่าพานักวิ่งของผม หลงทางเด็ดขาด นะครับซึ่งจุดจุดสุ่มเสี่ยงที่จะหลงเนี่ย มันมีอยู่แค่จุดเดียวถ้าปั่นแค่ระยะ 18 กิโลนะครับ
เอ่อฝากเจ้าหน้าที่เราได้
ก็คือทางแยก
นะคะแล้วก็
ไปเนิน 620 นะครับตรงนี้มีป้ายชัดเจน
ใครที่อยากจะวอร์มเตรียมร่างกายนะคะ เราก็มีบริการในเรื่องของ
ก็แต่ว่ามันก็น่าห่วง ตรงนี้ก็
นวดแผนไทยซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์การแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลขุนหาญนะคะนำเจ้าหน้าที่แผนไทยมาบริการทุกท่านเลยนะคะดังนั้นตอนนี้เรายังมีเวลาในการเตรียมร่างกายนะคะ
นำไปให้ถูก นะครับนำไปให้ถูก แล้วก็ ปิดท้ายในแต่ละระยะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ก็คือจะต้องออก ออก ตามหลังเวฟสุดท้าย ยกตัวอย่างเช่น
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นตีเอ่อตีห้าครึ่งนะคะเราจะมารวมตัวกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ
จักรยานที่ปิดท้ายระยะ 18 กิโล มีหน้าที่สำคัญครับเพราะว่า
เอ่อเตรียม
เวลาปั่นไปนะครับ
ปล่อยตัวนักวิ่งในประเภท 18 กิโลเมตรนะคะ
ถึงจุดกลับตัว นะครับถึงจุดกลับตัวของระยะ 9 กิโลก็คือกมที่ 4.5 จะต้องจะต้องไปบอกเด็กที่ตรงนั้นว่านี่คือ wave สุดท้ายแล้ว
ดังนั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ แล้วก็ในส่วนของบริการ น้ำดื่มนะคะนอกจากเราจะมีจุดบริการน้ำดื่มนะคะที่อยู่
นะครับนี่คือ wave สุดท้ายแล้ว
อ่าทางเข้านะคะจุดที่ปล่อยตัวแล้วนะคะบน
ของระยะ 18 กิโล นะครับเด็กเขาจะทราบ แล้วเด็กเขาก็จะทำการตั้งจุดกลับตัว
เอ่อกองบริการเราก็มีจุดบริการน้ำดื่มให้พร้อมกับตามเส้นทางวิ่งอีก
นะครับตั้งจุดกลับตัวให้
4 จุดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของเออน้ำดื่มเรามีเพียงพอให้กับทุกท่านแน่นอน
นะครับ แล้วก็ ปิดท้ายระยะ ปิดท้ายระยะ 9 ก็เช่นกัน
นะคะ
นะครับ เวลาผ่านกิโลเมตรที่ 3 นะครับ ก็จะต้องไปบอก ก็จะต้องไปบอกเด็กตรงนั้นว่านี่คือเวฟสุดท้ายของระยะที่ 3 แล้วนะครับเขาก็จะได้นะครับตั้งตั้งจุดกลับตัวให้นะครับ อันนี้คือหน้าที่สำคัญนะครับ แล้วก็หน้าที่อื่นๆก็คือเรื่องของการ
วันนี้นะคะเรามีการจัดกิจกรรมอยู่
ดูแลความปลอดภัยนักวิ่งครับ
3 ประเภทด้วยกันนะคะ
เส้นทางเนี้ย
มี 18 กิโล
นะครับจุดที่ห่วงที่สุดคือขึ้นเราไม่กลัว
นะคะ มี 9 กิโล
เรากลัวลง
และก็มี 6 กิโลสำหรับอ่า
นะครับ เรากลัวลงเพราะนักวิ่งบางคนไม่เคยวิ่ง trail
สายวิ่งที่เอ่อเอ่อยังยังซ้อมมาหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะคะ
นะครับเขาจะประมาณแรงตัวเองไม่ออก นะครับว่า เนี่ยทางลงอย่างเงี้ยเขาจะต้องวิ่งลงยังไง
มาเป็น family นะคะ อ่าหรือว่าก็จะมี
บางคนเขาเขาไม่รู้เลย เขาก็วิ่งลงตามแรงปรากฏว่าเขาอาจจะเบรกไม่อยู่หรือเขาอาจจะล้มตรงนี้เป็นจุดที่น่ากลัวที่สุด
เขาเรียกอะไรนะคะน้อง ที่แต่งตัวสวยงาม แฟนซีนะคะ วันนี้เห็นมีแฟนซีมาด้วยนะคะ
นะครับดังนั้น ไบค์มาแชลอาจจะต้องประกบข้างๆขบวน
อ่ามาร่วมกิจกรรมมาสร้างสีสันให้กับงานของเราก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
หรือไปยืนประจำจุด ตรงจุดที่เราคิดว่า
อ่าเรามีอยู่ 3 เอ่อระยะด้วยกันนะคะ 18 9 แล้วก็
มันน่าห่วงน่าสุ่มเสี่ยงหรือว่าอาจจะเกิดอันตรายให้กับนักวิ่ง
6 นะคะซึ่งเราจะปล่อยตัวในเอ่อรุ่นแรกแล้วนะคะคือ 18 กิโลเนี่ย
นะครับ แต่ว่า ด้วยเส้นทางตรงเนี้ย มันเป็นเส้นทางที่แคบ มันอาจ
ตีห้า
ปั่นประกบนักวิ่ง
สี่
เพราะว่านักวิ่งเขาจะต้องวิ่งสวนไปสวนมา
ตีห้าห้าสิบห้า
ถ้ามีจักรยานเข้าไปประกบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการ
นาที โอ้ไม่ใช่ตีห้าสี่สิบห้านาทีเราจะปล่อยตัวรุ่น
อาจจะเป็นการสร้างความแออัด
18 กิโลเมตร.